Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วก็แฟนๆที่ติดตามเพจนายหน้าแนนอยู่ วันนี้นะคะนายหน้าแนนจะมาพูดเรื่องการตั้งเป้าหมายค่ะ การตั้งเป้าหมายของ ตัวนายหน้าแนนเองนะคะ ก็คือจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นแหละว่าแนนมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ ทำอย่างไรแนนถึงเป็นนายหน้าแนนได้ คือคลิปก่อนหน้านี้ก็คือสามวิธีคิด ในการเปลี่ยนชีวิตนะคะ จากพนักงาน มาเป็นนายตัวเองนะคะ วันนี้แนนก็เลยจะมาพูด เรื่องที่เชื่อมโยงกันก็คือเรื่องการตั้งเป้าหมายนั่นเองค่ะ วันนี้แนนมีพีระมิดมาให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ นี่เลย พีระมิดของแนนเองนะคะ การที่แนนมีเป้าหมายเนี่ยอยู่บนยอดเนี่ย ฐานของเป้าหมายฐานฐานการทำงานของแนนเนี่ยทำอย่างไรให้ให้แนนขึ้นไปอยู่บนยอดพีระมิดได้นะคะ ก็ตอนนี้ตอนก่อนหน้านี้ แนนอยู่ในช่วง เก็บข้อมูลให้มากพอนะคะ พูดง่ายๆว่าการทำงานนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ เราจะต้องมีข้อมูลให้มากพอ เช่น เรามี farming มากพอนะคะ มีข้อมูลที่อยู่อาศัยในละแวกที่เราต้องการขายให้มากพอ นะคะ มีข้อมูลของ รายได้หรือประชากรในละแวกนั้นให้มากพอ มีข้อมูลของอสังหาริมทรัพย์แถวแถวนั้นให้มากพอค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ มันจะเป็นฐานที่มั่นคงและแข็งแรงของเรานะคะ มีคน inbox มาถามแนนหลายๆคนเลยว่า ว่าเพื่อนนะคะที่ที่เคยทำงานบริษัทเดียวกัน เขาก็ถามแนนมาว่า เอ๊ะ ทำอย่างไรหรอ ทำยังไง จะทำยังไง ถ้าเขาอยากเป็นนายหน้าเหมือนแนน ตอนนี้เขาก็ยังทำงานเป็นพนักงานบริษัทอยู่นะคะ ในตำแหน่งเดียวกันก็คือตำแหน่ง manager แต่ว่าเขาก็ inbox มาถามว่า เออ พี่ทำยังไงหรอ พี่คิดยังไงอ่ะ ทำไมพี่ทำได้ นะคะ แนนก็เลยบอกเขาไปค่ะว่า การที่เราจะมาอยู่จุดที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์บอกเลยว่า เราไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ ก็คือว่ารายได้ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ stable เหมือนคนที่ รับเงินเดือนประจำทุกเดือน แต่รายได้ของเราไม่มีขีดจำกัดนะคะ เราทำมากเราได้มาก เราทำน้อยเราก็ได้น้อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับความขยันและการ การที่เราเก็บข้อมูลให้มากพอนั่นเอง นี่คือเป็นช่องสุดท้าย สังเกตจากฐานของพีระมิดนะคะ เขาจะมีความแบบ กว้างกว่าเพื่อนนะคะ ก็คือกว้างกว่าข้างบนนี้นะคะ นั่นแหละคือ การที่เราต้องเก็บข้อมูลให้มากพอ ระยะเวลา สามถึงหก เดือนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าคุณอาจจะท้อแท้สำหรับคนที่ทำเป็นมือใหม่นะคะ ในช่วงแรก สามถึงหก เดือนเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ขายเลยนะคะ ไม่มีรายได้เข้าเลย แต่ สิ่งที่คุณจะต้อง คิดต่อไปก็คือการสร้างทัศนคติที่ดีนะคะ กับงานของเรากับตัวของเรานั่นเอง การสร้างทัศนคติที่ดีกับงานและตัวของเราเนี่ยจะช่วยไม่ให้ทำไม่ทำให้เราท้อแท้ คุณอาจจะได้ยินเสียงจากคนรอบกายคุณนะคะ รอบข้างกายคุณ เขาก็อาจจะบอกว่า เอ้ย ทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เห็นได้สักที เมื่อไหร่จะได้ขายสักที แบบนี้ค่ะ คือมันจะทำให้ความรู้สึกของคุณมันเฟล เราก็รับฟังเขาไว้ แล้วก็นำคำที่เขาพูดมาเป็นแรงกระตุ้นดีกว่า ดีกว่าที่เราจะมานั่ง ท้อแท้แล้วก็ ยกเลิกหรือว่าล้มเลิกนะคะ ก็คืออยากจะให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะทำอาชีพนี้ หรือ จริงๆพีระมิดนี้ก็ทำได้กับหลายๆอาชีพเลยนะคะ แทบจะทุกอาชีพยังไงแต่ละอาชีพเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายหรือมี goal set goal ของเขา ของตัวเขาเองนะคะ แต่ว่าขั้นตอนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับตัวแนนเองเนี่ย ก็ แนนเก็บข้อมูลให้มากพอนะคะ แนนสร้างทัศนคติที่ดีนะคะ กับตัวเองกับงานของแนนนะคะ แล้วก็สร้าง connection ค่ะ การสร้าง connection นะคะ หมายถึงอะไร การสร้าง connection ไม่ว่าจะเป็น connection กับลูกค้า ผู้ซื้อเองก็ดี หรือว่าผู้ที่ต้องการขายเองก็ดีนะคะ แล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงของเรา เราจะต้องบอกเขาไปว่าเราทำอะไรอยู่ เราเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะ ถ้าเธอมีทรัพย์อยากจะขาย เธอบอกเรานะ เรา เราจะดูแลให้นะคะ นี่คือการสร้าง connection ค่ะ แล้วต่อมานะคะ พอเราสร้าง connection เสร็จ เนี่ยสามอย่างนี้เป็นการสร้างฐานความมั่นคงของพีระมิดนะคะสามอย่างนี้ก็คือสร้างความมั่นคงของพีระมิดของคุณเอง ต่อมาเราก็ต้องลงมือทำค่ะ เราจะต้องลงมือทำนะคะ หลังจากที่เรามีข้อมูลมากพอแล้ว เรามี farming มากพอแล้ว เราสร้างทัศนคติที่ดีแล้วยังไงเราก็ต้องทำได้ ต้องคิดว่าเราทำได้นะคะ การสร้าง connection นะคะ แล้วเราก็มาลงมือทำ การลงมือทำทำยังไง การลงมือทำคุณจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะทำ อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่า เ, เดือนหนึ่งคุณมี sub เข้า เ, เข้าใน farming คุณใน listing คุณแค่สอง sub นั่นถือว่าน้อยไปค่ะ อย่างน้อยๆหนึ่งเดือนคุณจะต้องมีสิบห้า listing เข้ามาอยู่ใน ในการดูแลของคุณนะคะ ต่อเดือนนะคะ เพราะมันเป็นโอกาสในการขาย ถ้าเรามี farming หรือ listing ที่มากพอนะคะ เราทำ farming แล้วเรามี listing ที่มากพอ โอกาสในการขายของเราก็จะมากขึ้นเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติลูกค้านะคะ ต้องการซื้อบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ในพื้นที่โซนนี้ แต่ในโซนนี้คุณมีแค่หลังเดียวนะคะ ลูกค้าไปดูแล้วลูกค้าไม่ถูกใจ แล้วคุณไม่มีทรัพย์อื่นที่จะ มารองรับความต้องการของลูกค้า เป็นไงคะ ลูกค้าก็ต้องไปหา นายหน้าคนอื่นหรือไปหาเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ใน area นั้นๆนะคะ ถ้าคุณมีทรัพย์มากพอ เราสามารถนะคะที่จะ พาลูกค้าไปชมทรัพย์อื่นได้ พี่ไม่ชอบทรัพย์นี้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เรามีอีกทรัพย์หนึ่งนะคะที่คล้ายกันเลยค่ะ ราคาใกล้เคียงกันนะคะ แต่ ทำเลเดียวกันด้วย แต่เพียงแค่ว่าอยู่คนละที่เท่านั้นเอง นี่คือ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการที่ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ลูกค้าออกไป มือเปล่านี่ก็คือเหมือนกับเรา เสียโอกาสในการขายถูกต้องไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พีระมิดที่เกือบจะถึงยอดถึงเป้าหมายแล้วเนี่ย พอลงมือทำนะคะ ก็อย่างที่บอกลงมือทำ แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างมุ่งมั่น มุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ งานทุกงานเนี่ยเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีสิ่งนี้เหมือนกันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้ยากเลยสำหรับคนที่ ต้องการความสำเร็จนะคะ คุณจะต้องมุ่งมั่นและตั้งใจในการ ไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ แล้วยอดพีระมิดของเราก็จะเป็นเป้าหมายนะคะ ที่เรา get it นะคะ เรา get goal นะคะ เรา get goal ก็คือ ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ เป้าหมายเช่น คุณบอกว่าคุณเพิ่งเริ่มทำงานอสังหาหรือนายหน้าอสังหาคุณเพิ่งเริ่มเข้าวงการนะคะ คุณก็ ต้องทำอย่างที่แนนบอก เก็บข้อมูลให้มากพอ สร้างทัศนคติที่ดี สร้าง connection ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจแล้วเราก็จะไปสู่เป้าหมาย ซึ่ง คนที่มีเป้าหมายเท่านั้นนะคะ เขาถึงจะเดินไปสู่เป้าหมาย ถ้าคุณไม่มีเป้าหมาย คุณจะไม่มีพีระมิดตัวนี้ค่ะ คุณจะต้องเขียนเป้าหมายของคุณขึ้นมาก่อนนะคะ ว่าคุณอยากเป็นใคร ในอีกห้าปีข้างหน้า ไม่ว่าตอนนี้คุณว่างงานอยู่ ก็ตาม หรือ คุณมีงานทำอยู่ก็ตาม แต่ให้คุณคิดไว้ว่าอีกห้าปีข้างหน้าคุณจะเป็นอะไร แล้วคุณก็หาเส้นทางนะคะ ที่จะเดินไปสู่เป้าหมายของคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณมากค่ะ
I never ever let you cry. I never stop to let you try. I never stop to let you try.